ทุกคนค่ะ ทำธุระที่สถานทูตเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ สถานีรถไฟแล้วค่ะ มารอรถไฟ กลับบ้านค่ะ เหนื่อยมากเลยทุกคน เมื่อคืนนอนบนรถไฟไม่หลับเลย ไม่ค่อยหลับ นอนหลับหลับตื่นตื่น เดี๋ยวดูเย็นเนี้ย คืนนี้ว่าจะหลับไหม บนรถไฟ เหนื่อย เดินทางประมาณ6ชั่วโมงค่ะ จากโรมาไปปาโดวา 6ชั่วโมง เมื่อคืนก็6ชั่วโมง จากปาโดวามาโรมา มาโรม 6ชั่วโมง ไปกลับ12ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆในสถานีรถไฟนะคะ ใหญ่มาก มีของขายเยอะแยะมากมายเลย มีของกินของใช้ของ น้ำหอมเสื้อผ้า กิฟชง gift shop เยอะแยะเลยค่ะ เหมือนสนามบินเลย
พาชมบรรยากาศใน สถานีรถไฟจ้าตอนนี้นางก็อยู่สถานีรถไฟแล้วรอรถไฟรถไฟมีประมาณบ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง จากโรมาไปปาโดวาก็ประมาณ6 ชั่วโมงค่ะ นอนหลับในรถอีกตามเคยแต่ว่าเมื่อคืนนั่งรถเมล์นั่งรถไฟมานอนไม่หลับเลย นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ได้ พาชมบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตอนนี้รอเพื่อนซื้อของให้ลูกอยู่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราจะไปรอไปที่สถานไปที่รถไฟ ใหญ่นะใหญ่เหมือนสนามบินเลยมีของขายหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งร้านอาหาร gift shop ร้านขายเครื่องประดับร้านอะไรขายน้ำหอมขายเสื้อผงเสื้อผ้าหลายๆอย่างเลยค่ะ ทุกคนร้านขายช๊อคโกแลต ดูสิมีหลากหลายเลยแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปข้างในนะ สวยมาก พาชมไปเรื่อยๆนะคะ อะไรเหรอ?